อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย อ่าครับผมครับสวัสดีครับผม kunman เกม Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Founders Fortune นะครับผมอ่าก็กลับมาเล่นเกมนี้กันอีกครั้งนึงนะครับผมหลังจากที่ตัวเกม Founders Fortune นะครับผมเขาได้มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาโคตรเยอะเลยนะสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวสร้างเมืองเอาชีวิตรอดนะครับผมอ่ามันก็จะมีศัตรูมาบุกเมืองเราเป็นระลอกระลอกนะครับผมเกมนี้มันจะมีความคล้ายคลึงกับ The Sims มากเลยนะนี่ถ้าสังเกตนะครับผมตัวละครเราจะมีความต้องการต่างๆคล้ายๆกับเกม The Sims เลยอย่างเช่นอันนี้นะครับผมเขาต้องการในส่วนของโต๊ะ research แล้วก็ตะกร้าผลไม้นะอ่าคนนี้ก็เห็นว่ามีความต้องการต้องการเตียงนอนแล้วก็ค่าการวิจัย ในส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของบุคลิกส่วนตัวของตัวละครนะผมไม่ว่าจะเป็นนิสัยการกินหรือว่านิสัยส่วนตัวนะฮะอ่าเรามาเริ่มเล่นกันก่อนเลยดีกว่าครับผมก่อนอื่นเรามาสร้างในส่วนของ bonfire นะครับผมเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองนะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นเมืองของผมที่ผมมองเอาไว้นะครับผมอ่าเอา bonfire ตั้งไว้ตรงกลางเมืองเลยแบบนี้ แล้วก็ด้านบนเดี๋ยวผมจะวางเป็นแนวกำแพงนะครับผมเอาไว้ป้องกันนะครับผมคือเกมนี้นะครับผมมันจะมีศัตรูมาบุกเราเป็นระลอกระลอกนะครับผมนี่จะมีพวกหมู่บ้านกอบบินพวกนี้แหละฮะเฮ้ยเห็นไหมครับผมเห็นหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้แล้วก็ไอ้พวกนี้แสบมากนะครับผมมันจะคอยมาบุกบ้านแล้วนะและที่สำคัญในเวอร์ชันนี้มันจะมีพวกโจรสลัดด้วยเว้ยเฮ้ยให้ตายเถอะนี่เรารับศึกสองด้านเหรอวะเนี่ยอ่าก่อนอื่นปุ๊บมาสร้าง bonfire ก่อนเลยครับผมอ่านี่เรียบร้อยไปไอคนนี้ก็ไปตัดต้นไม้นะครับผมนี่เรโอนาร์โดแค่ชื่อโคตรเท่ครับผมอ่าก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวเรามาสร้างในส่วนของตะกร้าผลไม้ดีกว่าอ่าในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตะกร้าผลไม้ที่ใช้สำหรับในการเก็บผลไม้นะฮะแล้วก็เป็นจุดที่ใช้สำหรับในการกินอาหารนะอ่าแล้วก็สร้างกระท่อมนะครับผมนี่เป็นบ้านหลังแรกของเราก่อนอื่นก็เริ่มจากการปูพื้นเลยครับผมเป็นพื้นไม้นะฮะคือเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะต้องสร้างบ้านให้ตัวละครนะครับผมคนละหลังนะเพราะว่าตัวละครในเกมนี้นะครับผมมันจะมีสไตล์ที่แตกต่างกันนะครับผมอ่าก่อนอื่นก็เริ่มจากการปูพื้นบ้านกันเลยเป็นบ้านไม้นะครับผมเอาแบบห้าคูณห้าแล้วกันครับผมอ่านี่ห้าคูณห้า ห้าป่ะโอเคครับผมน่าจะห้านะบ้านอีกหลังนึงก็ติดติดกันครับผมตอนนี้เรามีตัวละครอยู่ประมาณสองตัวนะครับผมอ่าปุ๊บอ่าก่อนอื่นก็นี่สร้างเป็นกำแพงบ้านเอาแบบกำแพงง่อยๆก่อนแล้วกันครับผมเพราะว่าไม้มันมีน้อยนะโอเคค่อยๆพัฒนาไปครับผมโชว์นี่ สร้างเป็นกำแพงแบบนี้เลยปุ๊บนี่บ้านสองหลังเลยอยู่กันคนละหลังนะครับผมเกมนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมเราก็ต้องเอาอกเอาใจนะครับผมตัวละครที่เป็นประชากรในเกมของเรานะโอเคอ่าแล้วก็สร้างในส่วนของที่นอนนี่สำคัญมากครับผมปั๊บโอเคอยู่กันคนละหลังเลยปั๊บนี่แล้วก็ไหนดูสิประตูบ้านครับผมนี่อ่าโอเคเรียบร้อยมาเรามาช่วยกันสร้างบ้านกันก่อนดีกว่าโอเคตื่นมาตื่นมานี่ครับผมอ่าจากการสร้างตะกร้าผลไม้ก่อนตรงนี้สำคัญมากนะครับผมเวลาหิวข้าวเขาจะมากินข้าวกันตรงนี้นะอ่าเริ่มสร้างบ้านครับผมอ่านี่ฟาซิก้าผู้สร้างบ้านนะครับผมลีโอนาร์โดไปตัดไม้นะในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ research นะเห็นปะมี farming แล้วก็ working นะครับผมก่อนอื่นผมจะเอา farming ก่อนแล้วกันอ่าจะได้ปลูกผักกินเองได้นะครับผมโอเคค่อยๆ research ไปทีละอันวันนี้ผมจะเล่นไปแบบรวดเร็วเลยนะเนื่องจากว่าเกมนี้ผมเคยเล่นไปแล้วนะครับผมครั้งหนึ่ง <laughs> คนที่ติดตามผมก็น่าจะจำกันได้นะอ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาโอเคปั๊บนอนหลับก่อนเฮ้ยให้ตายเถอะบ้านยังสร้างไม่เสร็จเลยอ่ ตื่นมาก็สร้างบ้านกันต่อเลยครับผมเอาให้เสร็จเร็วๆนะอาฟรานซิสก้านี่มาสร้างที่นอนตรงนี้นะครับผมสร้างเสร็จก็กดจองที่นอนเลยครับผมนี่ฟรานซิสก้านอนตรงนี้เฮ้ยลีโอนาร์โดเอ็งมานอนตรงนี้ดีกว่าอ่ะสลับกันสลับกันปุ๊บอ่าแล้วก็ฟรานซิสก้านะครับผมนอนบ้านหลังนี้ปุ๊บอ่าเรียบร้อยไหนดูซิว่าความต้องการของลีโอนาร์โดเขาต้องการอะไรโต๊ะ research นะครับผมโอเคโต๊ะ research เดี๋ยวเราหาโต๊ะ research ให้ลีโอนาร์โดสิอ่าไหนดูซิเอ๊โต๊ะ research อยู่ตรงไหนอ่านี่ไงโต๊ะ research อ่ะสร้างให้ทั้งสองคนแล้วครับผมนั่นแหละครับนี่จะได้ไม่ทะเลาะกันนะโอเคจัดไปมาทำการสร้างซะปั๊บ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 นี่สร้างให้เสร็จเลยเยี่ยมไหนดูซิเราสามารถที่จะ research ได้หรือเปล่ายัง research ไม่ได้นะครับผมเนื่องจากว่าการ research เราต้องใช้ในส่วนของหินคริสตัลตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะส่งให้ลีโอนาร์โดไปเก็บหินคริสตัลตรงนี้มาปั๊บนี่จะได้ research เร็วๆนะฮะนี่เราต้องการในส่วนของการทำฟาร์มนะครับผมโอเคเล่นแบบรวดเร็วมาฟรานซิก้าก็สร้างบ้านไปโอ้โหนี่โชเดะโชเดะนี่สร้างให้เสร็จเร็วๆนะฮะไอ้บ้านยังไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ยอ่ะฟรานซิก้าตั้งบ้านแบบรัวๆนะครับผมนี่เลโอนาร์โดกำลังฟาร์มแร่นะครับผมอ่าเฮ้ยดูสิเฮ้ยเอาเท้าเตะยังไงครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับผมเรายังไม่มีอุปกรณ์ในการฟาร์มนะครับผมอ่าพวกขวานพวก pickaxe นะตอนนี้ก็เอาเท้าเตะไปก่อนเห็นปะอ่าเตะโพโพโพเฮ้ยให้ตายเถอะได้คริสตัลทีละหนึ่งเองนะครับผมอ่าเตะไปเรื่อยๆบ้านเสร็จแล้วหรือยังเนี่ยเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยมีคนมาใหม่เฮ้ยลีโอนาร์โดเร็วไปต้อนรับเพื่อนเร็วอ่ามาแล้วครับผมสมาชิกใหม่มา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 ครับผมชวนเข้าหมู่บ้านเลยเฮ้ยเอาเลยไปไหนแล้วนี่เพื่อนอยู่ตรงนี้อ่ากด talk ก่อนครับผมคุยกันก่อนเอองำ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 เฮ้ยนายมาจากไหนอ่ะเอ้ยจะมาจากแดนไกลโอเคครับผมกดต้อนรับเลยอ่าเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวดูซิว่าสมาชิกใหม่ครับผมเรามี skill อะไรบ้างนะฮะอ่าปุ๊บเฮ้ยรู้สึกว่าฟรานซิก้าเราจะอารมณ์ไม่ดีนะครับผมในกรณีที่ประชากรเราอารมณ์ไม่ดีนะครับผมเห็นปะเราต้องรอถึงสิบเอ็ดนาทีเลยนะกว่าเขาจะแบบอารมณ์ดีนะครับผมโอเคให้เขาพักผ่อนไปก่อนอ่าไหนดูซิปุ๊บสมาชิกใหม่เรามีความสามารถทางด้านการขุดเหมืองเลเวลห้าเว้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาครับผมโอเคครับผมเราจะส่งให้เขานะครับผมนี่ไปฟาร์มคริสตัลเลยอ่าแล้วก็ลีโอนาร์โดมานี่ปุ๊บกดลีโอนาร์โดครับผมลีโอนาร์โดก็มา research นั่นแหละครับอ่าแบ่งหน้าที่กันทำนะครับผมฟรานซิสก้าก็เลขสิบนาทีฮะโอเคปล่อยให้นอนขวางประตูกันไปก่อนอ่านี่เตะโพโพเฮ้ยทำไมเตะช้าจังอ๋อต้องกดเร่งความเร็วนะครับผมอ่าปุ๊บนี่ให้เขาเตะไปก่อนก่อนอื่นมาลีโอนาร์โดไปปลอบใจฟรานซิก้าเด้เฮ้ยเป็นไงล่ะเธอทำไมช่วงนี้เธอถึงอารมณ์เสียจังเลยอ่ะเอ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่านี่คุยกันเรื่องอาหารนะครับผมมันเดอะซิมชัดๆเลยว่าเกมนี้ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าผมว่ามันเจ๋งนะเว้ยอ่าปั๊บคุยก่อนคุยก่อนอ่าคุยเรื่อยๆแล้วก็เล่าเรื่องตลกให้ฟังนะครับผมเรื่องตลกอะชอบไหมเธอเอ้าชอบเหรอเฮ้ยใช้ได้ครับผมแต่ว่าฟรานซิก้าก็เหลืออีกเก้านาทีนะครับผมเอาโอเคไม่เป็นไรให้เขาพักผ่อนไปก่อนนะเฮ้ยช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีนะอ่าเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านให้แอกเนสก่อนนะครับผมนี่สมาชิกใหม่ของเราโอเคปุ๊บ บ้านเหมือนกันนะครับผมเอาเป็นห้าคูณห้าแล้วกันอุ๊ยอะไรอ่ะ ขาดไม้ให้ตายเถอะไม่มีไม้หรือวะเนี่ยเฮ้ยไหนว่าแอกเนสอยู่ไหน เอ้ามานอนอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ยทำไงได้ผมยังไม่มีบ้านนะครับผมเฮ้ยคนนี้เขาเป็นผู้หญิงนี่หว่าเขาต้องการนี่เว้ยนี่อ่าต้องการให้เราขึ้นเงินเดือนให้เขานะครับผมประมาณห้าเหรียญคอยนะฮะโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นไอ้บ้าไอ้บ้านยังไม่มีอยู่จะขึ้นเงินเดือนแล้ว อ่าแล้วก็เกมนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อตัวละครได้นะครับผมนี่โอเคอย่างเช่นลีโอนาร์โดนะครับผมโอ้โหชื่อมันเรียกยากเกินไปนะครับผมอ่าเราจะเปลี่ยนเป็นณเดชน์ละกันโอเคครับผมแล้วก็ฟรานซิสกานะครับผมเปลี่ยนไปเลยดีครับผมอ่าเอาแบบชื่อไทยๆง่ายๆเนี่ยนะฮะ อ่าชื่อน้องไม้ละกันครับผมโอเคแล้วก็นี่ฮะตัวสุดท้ายของเราชื่อยูมิละกันง่ายดีครับผมญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่าเรียบร้อยครับผมเปลี่ยนชื่อหมดแล้ว <laughs> เออจะได้เรียกง่ายๆหน่อยนะครับผมณเดชน์ไม้แล้วก็ยูมินะครับผมเฮ้ยให้ตายเถอะบ้านเรามีผู้หญิงสองคนเลยเหรอวะเนี่ยเออผมลืมบอกไปนะครับผมคือเวอร์ชั่นใหม่นี่นะครับผมเราสามารถที่จะแต่งงานกับคนในหมู่บ้านได้ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าโคตรแจ๋วครับผมแล้วก็สามารถที่จะมีลูกได้ด้วยนะแล้วก็เด็กในเกมนี้นะครับผมสามารถที่จะโตเป็นผู้ใหญ่ได้นะแล้วก็มาเป็นประชากรให้กับเมืองของเรานะฮะอ่าช่วงนี้ก็คุยกันไปก่อนครับผมนี่ผูกสัมพันธ์ละไมตรีเฮ้ยมาอีกสามนาทีนะครับผมจะปลดล็อกละโอเคมาอยู่แล้วมาสร้างบ้านให้กับยูมิกันก่อนดีกว่าครับผมอ่าเอาเป็นบ้านแบบห้าคูณห้าเหมือนเดิมนะครับผมก่อนอื่นก็เอ่อเฮ้ยหรือว่าเราจะทำบ้านสองชั้นดีวะให้เขาอยู่บนชั้นสองเฮ้ยไม่ดีไม่ดีโอเคมาบ้านใครบ้านมันดีกว่าครับผม นี่ปึ๊บ นั่นแหละ เป็นบ้านแบบห้าคูณห้านะครับผม ทำให้เหมือนกันเลย ปึ๊บไหนห้ามะก็น่าจะห้าอยู่นะเอ้ยไม่มีไม้ไอ้ตายเถอะไม้ไม่พอเฮ้ยใครก็ได้ไปตัดไม้มาทีเด้ นั่นแหละฮะ อ่าปุ๊บให้ใครไปตัดดีวะอ่าณเดชน์ไปตัดดีกว่า นี่โอเคคัตทรีนะครับผมไปแล้วเฮ้ยรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันไปตัดไม้มาให้นี่ฮะณเดชน์ก็ไปเตะไม้โป๊ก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  <laughs> ให้ตายเถอะอ่าได้ไม้มาแล้วก็มาสร้างบ้านกันต่อดีกว่าปุ๊บห้าคูณห้าเหมือนเดิมนะฮะ นี่ปุ๊บสามสิบบูทเฮ้ยน่าจะพออยู่นะโอเคครับผมเฮ้ยพื้นบ้านนี่โคตรเปลืองเลยว่ะเขาบอกอ่าแล้วก็ทำเป็นกำแพงบ้านนะครับผมเอาแบบกากๆไปก่อนปุ๊บนี่ค่อยอัปเกรดที่หลังนะครับผม พื้นบ้านนี่เปลืองสุดเลยครับผมเวลาสร้างบ้านนะแต่ว่ากำแพงนี่ใช้ไม้ไม่เปลืองเท่าไหร่นะโอเคเรียบร้อยแล้วก็สร้างเป็นประตูบ้านเอาไม้ไม่พออีกแล้วให้ตายเถิดเฮ้ยเอาใครก็ได้ไปตัดไม้ทีอ่าไหนดูเด้ณเดชน์ไปไหนอ๋อณเดชน์ตัดไม้อยู่ทางนู้นครับผมอ่าเตะปาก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 เฮ้ยได้ไม้มาสิบครับผมเฮ้ยดูเด้สร้างบ้านเสร็จออกไปได้ครับผมไม่มีประตูอ่าปุ๊บนี่อ่าประตูมาแล้วโอเคออกได้ปะออกได้เด้อ่าสร้างประตูก่อนปุ๊บเรียบร้อยอ่าแค่นี้ก็ออกจากบ้านได้แล้วนะฮะโอเคไม้กับยูมิกำลังคุยกันอยู่นะครับผมนี่ไปแยกย้ายกันทำงานเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะปุ๊บยูมิอ่ายูมิเดี๋ยวผมดูหน่อยสิว่าเขาเป็นคนงานเหมืองใช่ไหมเพราะฉะนั้น อืมไป ไปเก็บคริสตัลเฮ้ยเก็บไม่ได้ครับผมทำไมอ่ะอ๋อ รู้สึกว่าจำนวนคริสตัลที่เราเก็บมาได้นะครับผมมันจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณแค่สิบเท่านั้นนะโอเค อ่างั้นไม่เป็นไรปุ๊บเดี๋ยวเราให้ณเดชน์มาวิจัยดีกว่า อ่าตอนนี้เราวิจัยค้างอยู่นะครับผมเรื่องเกี่ยวกับการทำฟาร์มนะฮะโอเคมาจัดการให้มันเสร็จๆไปซะณเดชน์อ่าโอเค อ่าตั้งใจศึกษาหาความรู้ครับผมณเดชน์เฮ้ยพ่อค้ามาดีว่าพ่อค้าคนนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเอาสิ่งของมาแลกเปลี่ยนได้นะแล้วก็ได้เงินทองมาเอามาจับจ่ายใช้สอยในหมู่บ้านของเรานะอ่าณเดชน์ไหนดูซิณเดชน์ต้องการเก้าอี้วะเฮ้ยเก้าอี้เหรอ อืมคนนี้ต้องการโต๊ะเย็บผ้าอันนี้ต้องการขึ้นเงินเดือนแล้วก็ตู้ยานะครับผม อ่ายูมิต้องการตู้ยาใช่ไหม ไหนดูซิ มีหรือเปล่าตู้ยาหาก่อนครับผมเอ๊ะตู้ยาอยู่โหมดไหนวะเนี่ย ตู้ยาอ๋อเนี่ยตู้ยาโอ้โหใช้ไม้ตั้งสามสิบห้ามันยังสร้างไม่ได้อะครับผมอ่าไม้มาแล้วเดี๋ยวเรามาสร้างตู้ยากันก่อนดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะการวิจัยเกี่ยวกับการทำฟาร์มเสร็จแล้วว่ะอ่าโอเคตู้ยาสร้างตู้ยาให้ยูมิก่อนครับผม นี่ปุ๊บอารมณ์เขาจะได้ดีนะครับผมโอเคยูมิ มาจากการสร้างตู้ยาให้ตัวเองซะ นี่ปุ๊บ อ่าแล้วก็ณเดชน์ต้องการเก้าอี้นะครับผมเฮ้ยเก้าอี้แบบนี้เรายังไม่สามารถที่จะสร้างได้นะครับผมเราต้องไปวิจัยเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ก่อนนะอ่าไหนดูซิอันนี้ต้องการแคมป์ไฟแล้วก็ขึ้นเงินเดือน อ่าขึ้นเงินเดือนอ่ะขึ้นไปห้าบาทครับผมโอเค แล้วก็แคมป์ไฟปึ๊บไหนว่าแคมป์ไฟหาไม่เจอ อ่านี่ไงแคมป์ไฟโอเคนี่เอาตั้งไว้กลางลานเลย โอเค เอาตรงนี้ดีกว่าเอ๊ะหรือว่าตรงนี้ อ่ะโอเคเรียบร้อยครับผมแคมป์ไฟ อ่ามาณเดชน์ทำการ craft แคมป์ไฟสิ นี่เราจะได้มีแคมป์ไฟเอาไว้แบบย่างอาหารกันได้นะฮะ ปึ๊บเฮ้ยแต่ว่าในหมู่บ้านเราไม่มีคนที่มีทักษะการด้านทำอาหารเลยนะเนี่ยเฮ้ยตายเถอะใช่ไหมมีแต่พวกขุดเหมืองตัดต้นไม้ อ่านี่ทำแคมป์ไฟเสร็จก็มาวิจัยต่อนะครับผม เฮ้ยให้ตายเถอะคือช่วงนี้ก็ต้องกินอาหารแบบดิบๆไปก่อนนะครับผมแอปเปิลดิบๆอะไรประมาณนี้มันฝรั่งดิบๆนะฮะคือไม่มีคนทำอาหารอ่ายูมิมา อ่าไหนดูซิยูมิไปไหนดีครับผมยูมิมาช่วยกัน research ดีกว่าครับผมงานจะได้เสร็จเร็วๆ อ่านั่นแหละฮะคนละไม้คนละมือเอาณเดชน์ไปนอนยูมิมา research ต่อ โอเค ไหนดูซิ ต้องการเงินเดือนขึ้นเหรอยูมิอ่าจัดไปครับผมอ๋อนี่ขึ้นแล้วนี่หว่าเดี๋ยวก่อนนะหรือว่าเราจะสร้างเป็นโต๊ะดีครับผมอ่าเดี๋ยวก่อนนะเขาต้องการโต๊ะเหมือนกันนะอันนี้รู้สึกว่าเขาจะเก่งทางด้านงานเหมืองใช่ไหม อ่าเอาโต๊ะสักตัวดีกว่าไหมโอเคนี่ครับผมสร้างโต๊ะให้ยูมิสักหนึ่งตัวแล้วกันโอเค แบบนี้ครับผมอารมณ์จะได้ดีนะ อ่าโต๊ะหนึ่งตัวมาปุ๊บกดสร้างเลยเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันดีกว่าครับผมดูซิว่าความต้องการเขาจะหายไปหรือเปล่า อ่าปุ๊บเรียบร้อยครับผมต่อไปต้องการรู้สึกว่าจะเป็นตะกร้าอาหารนะฮะเอ้ยให้ตายเถอะความต้องการนี่ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆครับผมสำหรับเกมนี้นะ <laughs> โอเค อ๋อเดี๋ยวผมว่าผมจะสร้างเป็นในส่วนของห้องเก็บอาหารแล้วกันนี่เอาวางไว้บริเวณตรงนี้นะฮะ นั่นแหละโอเคเยี่ยมไปเลยห้องเก็บอาหารของเรา ปึ๊บแล้วก็วางเป็นกำแพง อ่ะปึ๊บ นั่นแหละครับเอาไว้เก็บพวกตะกร้าอาหารต่างๆนะฮะอ่าช่วยกันสร้างกันไปก่อนนะครับผมเฮ้ยการวิจัยในส่วนของการทำโต๊ะคราฟเสร็จสมบูรณ์นะครับผมเออเดี๋ยวก่อนนะ ตะกร้าอาหารก็ยังทำไม่เสร็จนะครับผมผมว่าเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของแปลงปลูกผักกันดีกว่าไหนดูซิว่าหน้านี้สามารถที่จะปลูกอะไรได้บ้างครับผมอันนี้เป็นมะเขือเทศนะฮะมะเขือเทศนี้รู้สึกว่าจะปลูกได้เฉพาะฤดูใบไม้ผลิถึงฤดูร้อนนะครับผมอ่าเดี๋ยวนะตอนนี้เป็นฤดูร้อนเพราะฉะนั้นเราต้องปลูกอันนี้เว้ยฤดูร้อนถึงฤดูใบไม้ร่วงนะครับผมอ่าเพราะว่าถ้าเราปลูกพืชไม่ตรงฤดูนะครับผมมันจะไม่ขึ้นนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นปลูกเลยแบบนี้ ปั๊บเอาสักห้าแถวแล้วกันนะยาวๆนั่นแหละประมาณนี้อ่านี่ต่อตรงนี้ด้วยครับผม มันจะได้เกิดความสวยงาม นั่นแหละชวบห้าแถวห้าแถวคือถ้าเราปลูกมะเขือเทศตอนนี้นะผมมะเขือเทศมันจะไม่ทันโตเว้ยมันจะถึงฤดูร้อนก่อนแล้วต้นไม้มันจะตายนะฮะผมเลยตัดสินใจที่จะปลูกมันฝรั่งแทนโอเคปุ๊บอ่ะทำประตูทางออกด้านหลังด้วยตรงนี้ก็เป็นในส่วนของห้องเก็บอาหารนะฮะเวลามันฟาร์มของเสร็จปุ๊บก็ได้วิ่งเข้าวิ่งออกได้ โอ้ไหนดูซิ อ่านี่โอเคผมจะให้ไม้นะครับผมมาทำการเกษตรแล้วกันนี่ครับผมเดี๋ยวดูเกี่ยวกับทางด้านการ research ซิอันนี้เป็น wooden tap กับ wooden sword นะครับผมเฮ้ยอันนี้ต้องเอาครับผมเพราะว่าเดี๋ยวสักพักนะครับผมมันจะมีคนมาบุกบ้านแล้วนะอ่ะนี่ช่วยกันทำปุ๊บ โอเค ปั๊บปั๊บนั่นแหละฮะช่วยกันปลูกจะได้เสร็จเร็วๆสังเกตนะครับผมดินมันจะเป็นสีขาวอยู่นะเนื่องจากว่ามันยังไม่ถึงหน้ามันไง อ่า ถ้าหากว่าถึงหน้าการปลูกของมันนะครับผมดินมันจะกลายเป็นสีน้ำตาลอันนี้ก็เป็นโต๊ะครับ อ่าเอาวางไว้ก่อนเลยปุ๊บ นี่โต๊ะครับครับผม อ่าใครก็ได้มาช่วยสร้างทีเรียบร้อยเราสามารถที่จะกด craft ของได้ผมต้องการในส่วนของ wooden axe แล้วก็ wooden pickaxe นะครับผมอย่างละอันประมาณนี้โอเคนี่ครับผมกดสั่งไปแล้ว อ่าหลังจากที่เราเตรียมดินแปลงปลูกผักเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะเพราะฉะนั้นปุ๊บเราสามารถที่จะปลูกได้แล้วนะกดปลูกเลยครับผมนี่ปลูก potato เลยอ่า นั่นแหละครับนี่เห็นปะมันเข้าสู่หน้าร้อนละ นี่ ปุ๊บ อ่าปลูกเลยปลูกเลย potato ปั๊บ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  อ่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะต้องให้คนมาช่วยไม้ปลูกสักหน่อยโอเคนะเด็ด มา มาช่วยไม้ปลูกผักหน่อยจะได้เสร็จเร็วนะครับผมจะได้ไปทำงานอย่างอื่น นี่เอาไม้ไปไหนมาปลูกให้เสร็จก่อนสิ เออปุ๊บนะปลูกไปเลยฮะปั๊บปั๊บปั๊บนี่เป็นไงล่ะเกมนี้นะครับผมเราสามารถที่จัดอันดับนะครับผมหน้าที่การงานได้ด้วยนะนี่จากตรงนี้นะครับผมถ้าดาวเยอะก็คืออ่าสำคัญมากนะฮะ อ่าตอนนี้ก็ปลูกกันไปก่อนไม้กับณเดชน์ช่วยกันปลูกผักเฮ้ยเดี๋ยวจะเข้าใกล้หน้าหนาวนะครับผมต้องรีบหน่อยแล้ว อ่าไหนดูซิครับผมยูมิเขาต้องการในส่วนของเก้าอี้นะครับผมแล้วก็โต๊ะเย็บผ้านะครับผมเอาวางไว้ในบ้านโอเค การ research ในส่วนของอาวุธไม้นะครับผมเสร็จสมบูรณ์นะอันนี้แคมป์ไฟเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างเนี่ยเฮ้ยสามารถที่จะทำอาหารได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คนในบ้านเราไม่มีคนที่มี skill ทางด้านการทำอาหารเลยนะเพราะฉะนั้นเอ้ยมันก็เลยทำไม่ได้ไง ไหนมาดูความต้องการของยูมิซิเขาต้องการในส่วนของเก้าอี้นะครับผมแล้วก็โต๊ะเย็บผ้าโอเคจัดโต๊ะเย็บผ้าไปนะครับผม ไหนดูซินี่ไงโต๊ะเย็บผ้าครับผมอ่าวางไว้ในบ้านเลยส่วนเก้าอี้นะครับผมเรายังไม่สามารถที่จะทำได้นะครับผมเนื่องจากว่าเราต้องการเฟอร์นิเจอร์ระดับสองนะครับผมอ่าต้องรอ research ก่อนอันนี้ก็ต้องการโต๊ะเย็บผ้านะครับผมเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแมลงมากินผักเว้ย นี่ครับผมมีแมลงมากินผักด้วยนะเกมนี้อ่าเราต้องทำการรื้อถอนนะครับผมไอ้พวกที่มีแมลงกินนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นมันจะลุกลามนะโอเคเนี่ยกดทำลายทิ้งซะอ่าณเดชน์เอามาช่วยทำลายหน่อยเฮ้ยให้ตายเถอะแมลงกินผักต้องรีบทำลายทิ้งนะครับผมไม่งั้นมันจะลุกลามไปกินต้นอื่นนะ อ่าช่วยๆกันเอ้ายูมิลำไทเก๊กหรือเนี่ย <laughs> แค่มีลำไทเก๊กด้วยอ่า ไหนดูซิมันยังทำอาหารไม่ได้ว่ะเออ อ่าไม่เป็นไรปุ๊บกดเร่งความเร็วไปครับผมอ่ะมาจากการเอาณเดชน์กูไปไหนวะเนี่ย อ๋อณเดชน์ไปเก็บแร่อยู่ครับผมโอเคผมเห็นแล้ว นี่ปุ๊บ มา เฮ้ยไม่ต้องณเดชน์แล้วครับผม ไม้คนเดียวเนี่ยแหละฮะ อ่ะเก็บแมลงเสร็จก็ปลูกต่อครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรวะเนี่ย อ๋อตกใจครับผมนึกว่ามีโจรสลัดมาบุกนะครับผมไม่ใช่นะฮะเขาบอกว่าในเกาะของเรานะครับผมมันจะมีเรือของพวกโจรสลัดนะครับผมแล้วก็มีสมบัติอยู่ในนั้นนะฮะเฮ้ยรับทราบว่ะเฮ้ยเฮ้ยผมว่าเราไปแย่งมาดีกว่าวะ <laughs> ไปแย่งสมบัติโจรสลัดกันดีกว่า อ่านี่ถ้าสังเกตนะครับผมตอนนี้ potato ของเราเริ่มขึ้นแล้วนะอ่าโอ้โหเยอะด้วยเด้นี่ทำการเก็บเกี่ยวได้แล้วนะโอ้ ปาร์ตไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารต่อไปนะครับผมทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของการ craft ซิโอเคครับผมผมต้องการ wooden sword สามอันเลยนะเพราะว่าคนในหมู่บ้านเรามีสามคนนะฮะ นี่ทำการ craft อาวุธนะครับผมก่อนที่จะไปค้นหาสมบัติกันนะฮะ อ่ากินข้าวก่อน อ่าตอนนี้ณเดชน์นะครับผมเขาต้องการอุปกรณ์หินแล้วก็เก้าอี้นะครับผม มาอุปกรณ์หินยังสร้างไม่ได้นะครับผม เอาเก้าอี้ไปก่อนแล้วกันโอเคครับผมนี่แบบนี้ได้ปะน่าจะได้นะฮะอ่าตั้งไว้ในบ้านณเดชน์เดี๋ยวก่อนนะแล้วบ้านณเดชน์อยู่หลังไหนว่าจำไม่ได้ละน่าจะหลังกลางมั้งเนี่ย เออ โอเคครับผมตั้งไว้ก่อน แบบนี้ อ่าแล้วก็ไม้ต้องการตู้เก็บของหนึ่งใบ อ่า ปุ๊บพอเวลาเขาได้ของพวกนี้นะครับผมเขาจะมีอารมณ์ดีเว้ยเพราะฉะนั้นเราต้องรีบสร้างให้เขานะฮะ อ่าไม้ เดี๋ยวกันนะ ปุ๊บเอาวางไว้มุมนี้ดีกว่าตู้เก็บของเฮ้ยหัวนอนหัวนอนเอ้ยหัวนอนดีกว่าแบบนี้แล้วก็ไหนดูซิยูมิก็ต้องการเก้าอี้นะครับผมอ่าเก้าอี้ปุ๊บ โอเคเอามาหนึ่งตัวนี่เก้าอี้ให้ยูมิครับผม โอ้โหบ้านยูมินี่ตอนนี้ผมได้ทำการย้ายบ้านยูมินะครับผมมาอยู่ตรงนี้นะฮะอ่าปุ๊บ แล้วก็ เอาหันไปทางไหนดีวะ อ่าหันเข้าโต๊ะเหรอ เดี๋ยวหันเข้าโต๊ะ craft เดี๋ยวแม่ง craft ของไม่ได้โอเคครับผมเอาวางไว้ข้างๆแล้วกัน ประมาณนี้โอ้โหแค่นี้กับความปรารถนาของแต่ละคนก็เสร็จสมบูรณ์นะฮะ เฮ้ยนอนสบายเหลือเกินเออมีการ relax ด้วยนะ <laughs> เอ้าพ่อค้ามาว่ะ เออเฮ้ยผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะเอาอะไรไปขายพ่อค้าวะเนี่ย เอ่อยังไม่มีวัตถุดิบไงในบ้านเราเราอาจจะต้องปลูกผักเว้ยปลูกผักเยอะๆเลยแล้วก็ไปขายพ่อค้านะครับผมอ่าตอนนี้ pickaxe ของผมนะครับผมก็ craft เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราก็มีเครื่องมือในการขุดหินแล้วนะฮะนี่ท่านสังเกตเห็นไหมโอ้โห ตอนแรกก็ใช้เท้าเตะไปก่อนเอ้าเดี๋ยวก่อนนะมันขึ้นทีละหนึ่งครับผมหนึ่งมะหรือว่ามันอาจจะอยู่ที่ความเร็วในการขุดนะครับผมคือขุดได้เร็วมากขึ้นอ่ะอ่านี่มีสองด้วยพอเรามีเครื่องมือในการทำมาหากินนะครับผมอะไรก็ง่ายขึ้นนะเห็นปะนี่ตัดต้นไม้ก็มีขวานตัดแล้วนะไม่ธรรมดานี่ตอนนี้ก็ใช้ pickaxe อ่ะขุดกันไปก่อนอ่ะฟาร์มแบบรัวๆครับผมชั่วโมงนี้ ตอนนี้นะครับผมสต็อกอาหารของเรามันเต็มนะครับผมโอเคผมจะสร้างในส่วนของตะกร้าเก็บอาหารเพิ่มแล้วกันอ่าเห็นไหมตัวหนังสือสีแดงครับผมมันตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะอ่าเราต้องสร้างตะกร้าอาหารเพิ่มนะครับผมโอเค มา ธเดชมาครับผม อ่าทำการ craft ตะกร้าอาหารปุ๊บนี่ไงกลายเป็นสีเหลืองแล้วอ่าต้องสร้างสต็อกเพิ่มเอ้ยมีคนย้ายเข้ามาใหม่ครับผมว่าแล้วก็ยินดีต้อนรับครับผมอ่ากดโอเคไปเลยว่าแล้วก็กดเชิญเข้าบ้านเลยฮะ อ่าเดี๋ยวดูซิปุ๊บเอ้ยไม่ต้องทอกแล้วกดเชิญเลยนี่เราต้องการสมาชิกใหม่เพิ่มนะครับผมตอนนี้เออจะได้มีคนมาช่วยทำงาน อ่ะมาณเดชน์ ไปเชิญเข้าบ้านหน่อยซิโอ้โหอุตส่าห์ล่องเรือมาคนเดียว อ่าสวัสดีเพื่อน อ่านี่ครับผมเชิญเข้าบ้านละไหนดูซิว่าคนนี้เขามีความสามารถอะไรบ้างครับผมอ่าเปลี่ยนชื่อกันเลยครับผมอันดับแรกคนนี้ชื่อว่าลุงเชยแล้วกัน ไหนดูซิเขามีความสามารถอะไรบ้างครับผมสำหรับลุงเชย อ่ากดดูซิปั๊บความสามารถ ปั๊บ ไม่มีความสามารถอะไรเลยครับผมต้องมานั่งเก็บเลเวลใหม่ทั้งหมดเลยนะเฮ้ยตายเถอะเฮ้ยทำไมลุงเชยเป็นคนแบบนี้เนี่ยแล้วก็เฮ้ยชิบหายแล้วไม่ชอบแอปเปิลซะด้วยสิ และแอปเปิลแล้วนี่เป็นอาหารหลักของบ้านเลยนะครับผมเฮ้ยลุงเชยลุงเชยไม่กินแอปเปิลสวยแล้วครับผมเอ้ยแต่ว่าตอนนี้เราปลูกมันอยู่นี่หว่าเออเราปลูกมันอยู่โอเคครับผมรอดรอดลุงเชยก็กินมันไปแล้วกันนะอ่าเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านให้กับลุงเชยกันดีกว่าครับผมอ่านี่อยู่กันคนละหลังเลยมีสมาชิกใหม่เพิ่มครับผมเราต้องมาสร้างในส่วนของโต๊ะกินข้าวกันก่อนนี่เอาวางไว้หน้าบ้านเลยครับผม เวลากินข้าวกันจะได้แบบเฮ้ยมาชุมนุมกันตรงนี้นะ เอาเอาตัวเดียวก็พอแล้วมั้งผมว่า แล้วก็สร้างเป็นเก้าอี้นะครับผมอันนี้ ผมจะเรียกว่าเก้าอี้เลยครับผมเรียกว่าม้านั่งละกันอ่ะปึ๊บนั่นแหละฮะ สี่ตัว พอป่ะสี่ตัวเนี่ย อีกตัวนึงได้ไหม โอเคครับผมพอ อ่านี่เวลามากินข้าวจะได้มานั่งกินกันตรงนี้นะอ่าลุงเชยรีบสร้างบ้านซะ ปึ๊บ อ่าช่วยกันสร้างบ้านหน่อยเฮ้ยนอนหลับกันสบายเลยฮะ นั่นแหละนั่นแหละ น้องไม้ปลูกผักน้องไม้ปลูกผัก นี่สร้างในส่วนของแท่นวางดาบนะครับผมว่าแล้วก็ add เข้าไปนี่ดาบไม้ครับผม ให้คนละเล่มเลย ปั๊บเอาไว้ป้องกันบ้านนะฮะ อันนี้เสร็จยังดาบไม้ เอ้าอันนี้ยังไม่เสร็จครับผมต้อง craft เพิ่มเหรอไหนดูซิอ๋อมันยังมีค้างอยู่ไว้หนึ่งเล่มอ่ะ craft เพิ่มอีกหนึ่งเล่มแล้วกันครับผมเพราะว่ามีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาบ้านเรามีอยู่สี่คนอ่าไหนดูซิผมว่าตอนนี้หมู่บ้านเราก็เริ่มแบบเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับผมมีสมาชิกอยู่สี่คนนะ อ่านี่คุยกันก่อนโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย